ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาชม แก้วมังกรนะครับที่พ่อค้าแม่ค้าคนกลางนะครับที่เขาไม่รับซื้อ ว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผลของแก้วมังกรที่เขาไม่รับซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมเลยนะครับ นี่ครับผลของแก้วมังกรที่พ่อค้าแม่ค้าเขาไม่รับซื้อนะครับคือมันมีจุดด่าง อย่างนี้เขาไม่รับซื้อนะครับ นี่ครับแล้วก็จุดด่างๆอย่างเงี้ยพ่อค้าแม่ค้าเขาจะไม่ซื้อนะครับ เนื่องจากว่าผิวไม่สวยนะครับจุดด่างๆอย่างเงี้ย เพราะนั้น ใครที่คิดอยากจะปลูกแก้วมังกรนะครับ เสร็จแล้วคิดว่าจะเอาไปขายให้พ่อค้าแม่ค้าคนกลาง จะทำเป็นพันไร่เป็นพันหลักหรือหลายๆหลัก สองสามพันหลัก ก็ต้องดูนะครับว่าถ้าผลออกมาแล้ว เขาไม่รับซื้อจบเลยนะครับนี่ครับอย่างเงี้ย ถ้าเป็นจุดอย่างเงี้ยเนี่ยเขาไม่รับซื้อเลยนะครับ เพราะนั้นดูแลด้วยถ้าจะซื้อต้องใช้ยานะครับ ถ้าใช้ยาเนี่ยผิวสวยแน่นอนนะครับแต่ว่า คุณภาพ ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ นี่รอยด่างๆอย่างเงี้ยพ่อค้าแม่ค้าเขาไม่รับซื้อเลยนะครับ เพราะนั้นก็บอก อท่านผู้ชมที่คิดอยากจะปลูกแก้วมังกรไว้ก่อนนะครับ นี่ครับเป็นจุดด่างๆดำๆลายๆเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาไม่เอาเลยนะครับ เขาบอกว่าผิวไม่สวยแต่ว่าเขาไม่ได้ดูในเนื้อในนะครับว่ามีความหวานมีคุณภาพหรือเปล่าเขาไม่ได้ดูนะครับแต่เขาจะดูสีผิวจะต้องสวยวาววับไม่มีลายลักษณะนี้นะครับ แล้วผลที่เป็นสิวนี่อย่างอย่างนี้เขาเรียกว่าผลแก้วมังกรเป็นสิวนะครับ เป็นตุ่มๆๆเหมือนสิวคนเนี่ยอย่างนี้เขาก็ไม่รับซื้อนะครับ เขาว่าผิวไม่สวย เขาจะตำหนิว่าผิวไม่สวยเท่านั้นนะครับแต่ว่าไม่ได้บอกว่าคุณภาพหรือว่าความหวานของตัวเนื้อมังกรนั้น หวานดีหรือว่ามีคุณภาพเขาไม่ได้ดูนะครับเขาจะดูสีผิวสวยเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากจะปลูกแก้วมังกรให้สีผิวสวยท่านผู้ชมจะต้องใช้ ยาบำรุงนะครับใช้สารเคมีบำรุงแล้วมันก็จะสวยผิวก็จะเนียนนะครับ แต่คุณภาพ ไม่ได้แตกต่างกันนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมจะต้องเพิ่มค่า ยาเข้าไปเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าราคาไม่ได้เพิ่มขึ้นให้นะครับ นี่ครับเป็นสิวจุด เป็นจุดเป็นจุดเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าไม่รับซื้อเลยนะครับ ถึงจุดเล็กๆ เขาจะไม่เอานะครับเขาจะเอาแบบผิวสวยวาววับเนียนอย่างเดียวนะครับ เขาถึงจะรับซื้อ เสร็จแล้ว ถ้าท่านเป็น ชาวสวนหรือว่าเกษตรกรที่เพิ่งปลูกแก้วมังกรใหม่ๆนะครับ ไปขายให้พ่อค้าแม่ค้า ยังไงเขาก็ไม่รับซื้อนะครับ คนไม่รู้จักกัน เขาไม่ซื้อแน่นอน เพราะนั้น คิดที่อยากจะปลูก แก้วมังกรแล้วก็ จะเอาผลไปขายท่านต้องมีตลาดของท่านก่อนนะครับ ไม่งั้นท่านปลูกฟรีนะครับ ท่านจะไม่ ขายท่านไม่สามารถที่จะขายแก้วมังกรได้เลยนะครับ นี่ลูกนี้เป็นสิวเยอะเลยนะครับนี่เขาเรียกว่าเป็นสิว เหมือนสิวคนเนี่ย ก็เรียกว่าผิวเป็นสิว เขาจะไม่รับซื้อเลยนะครับอย่างเงี้ย แต่เราก็ไปกินก็อร่อยเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเขาต้องการผิวสวยเท่านั้นนะครับ เขาอยากได้ก็คืออยากได้ผิวสวยวาววับอย่างนี้นะครับทั้งลูก เขาถึงจะรับซื้อนะครับถ้าผิวไม่สวยเขาก็จะไม่รับซื้อ บางทีเขาอาจจะต้องถามกันว่าใช้ยาไหมถ้าใช้ยาเขารับซื้อถ้าไม่ใช้ยาเขาไม่รับซื้อผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับก่อนที่ท่านจะปลูกแก้วมังกรท่านจะต้อง รู้ตลาดก่อนนะครับว่าตลาดเขาต้องการแบบไหน และเราจะต้องเอาไปขายที่ไหนนะครับแต่ถ้าท่านยังไม่รู้ การตลาดยังไม่รู้ว่าจะไปขายที่ไหนแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าเขาต้องการแบบไหน ถ้าเราไม่รู้นะครับเราปลูกไว้ก็เปล่าประโยชน์นะครับนำไปขายเราก็ไม่ได้ราคาเขาไม่รับซื้อเลยนะครับเพราะนั้น ถ้าคิดอยากจะทำสวนไม่ว่าจะสวนใดๆก็แล้วแต่ถ้าเราไม่มีตลาดนั้น ผมแนะนำนะครับว่า ยากครับที่เราจะขายผลผลิตได้ เพราะนั้นคิดดูให้ดีก่อนที่จะทำอะไรนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ